บายสบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่องห้า
ช่วง World of Food by ภูเขาทอง คุณผู้ชมคะ มหาอุทกภัยครั้งยิ่งใหญ่ที่ผ่านมา คนไทยสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินเป็นจำนวนมากนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่น้ำทำลายไม่ได้ ก็คือน้ำใจของคนไทยด้วยกันค่ะ เราจะได้เห็นภาพของหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ร่วมมือกันช่วยเหลือผู้ที่ประสบอุทกภัยอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าหน้าที่ทหาร ซึ่งทุ่มเทเสียสละ และช่วยเหลือประชาชนทุกคนอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเลยล่ะค่ะ และแม้น้ำจะลดลงแล้ว หลายหน่วยงานก็ยังคงเร่งให้ความช่วยเหลืออย่างไม่รอช้าค่ะ เช่นเดียวกับบริษัทไทยเทพรสจำกัดมหาชน ซึ่งได้จัดทำโครงการรถเข็นขายอาหาร ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กองทัพบก ร่วมกับบริษัทไทยเทพรสจำกัดมหาชน ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดค่ะ
คุณผู้ชมคะรถเข็นคันนี้ค่ะ คือรถเข็นขายอาหารต้นแบบที่ทางบริษัทไทยเทพรสจำกัดมหาชนค่ะ จะส่งมอบให้กับผู้ประสบอุทกภัยที่ผ่านมานะคะ และทางภูเขาทองค่ะหวังว่ารถเข็นคันนี้จะเป็นรถเข็นที่สามารถสร้างชีวิตใหม่ และสร้างอาชีพให้กับประชาชนได้ค่ะ
วันนี้นะคะในส่วนของบริษัทไทยเทพรสก็มีความประสงค์ที่จะมอบรถเข็นขายอาหารจำนวน หนึ่งร้อย คัน มูลค่า หนึ่งล้านห้าแสนบาทให้กับกองทัพบก
วันนี้ท่านผู้บัญชาการทหารบกก็ติดราชการก็มอบให้ผมมาแทน แล้วก็ผมก็มาพร้อมทั้ง ท่านผู้บัญชาการทหารบกนะครับ ท่านผู้ช่วยเสฝ่ายกิจการพลเรือนและก็นายทหารอีกหลายท่าน อยากจะเรียนครับว่า ว่าผมว่ามันเป็นห่วงเวลาที่เหมาะด้วยนะครับ คือหลังจากที่ ผู้ที่เขาประสบภัยเขาเดือดร้อนเนี่ย รัฐบาลเองก็ดูแล ให้ปลาเขาไปกินก่อน เขากินปลากันเรียบร้อยแล้ว ห้าพัน บาทอะไรก็ว่าไป ตอนนี้ท่านเอาเบ็ดมาให้เขาแล้ว เขาก็ต้องไปหากิน ต่อไป ซึ่งผมว่ามันเป็นเป็นเป็นอะไรที่ที่ เอ่อเราก็อยากสอนให้คนไทยไม่รับแต่ปลานะพูดง่ายๆแล้วก็ขอขอบคุณใน ในเมตตาจิตที่มีต่อพี่น้อง ประชาชนด้วยกันนะครับ รถเข็นขายอาหารเนี่ยไปมอบให้กับผู้ที่เขาประสบภัย
คุณผู้ชมคะตอนนี้ติ๊บก็อยู่กับคุณวรัญญาวิญญรัตน์ค่ะ รองประธานกรรมการบริหารบริษัทไทยเทพรสจำกัดมหาชน สวัสดีค่ะคุณวรัญญา
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อยากทราบถึงเหตุผลที่ทางภูเขาทองค่ะ ได้ให้ความไว้วางใจกับกองทัพบกเป็นผู้ส่งมอบรถเข็นคันนี้ค่ะ ไปสู่ผู้ประสบอุทกภัยค่ะ
ค่ะก็ถ้าทุกคนได้ดูข่าวที่ผ่านมาช่วงน้ำท่วมนะคะ ก็ ทางกองทัพบกของเราเนี่ย ช่วยเหลือประชาชนเยอะมาก ทีนี้ทางเราเนี่ยก็เลยอยากจะมาร่วมกับกองทัพบก เพราะว่าเราก็อยากต้องการที่จะช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจริงๆนะคะก็เลยมาร่วมมือกัน ก็หลักเกณฑ์ที่จะรับเลือกเข้ามาก็จะต้องเป็นผู้ที่แน่นอนเป็นผู้ที่ประสบอุทกภัย เมื่อปีที่แล้วนะคะ ทั่วประเทศเลยทุกจังหวัดที่ได้รับความเดือดร้อน แต่ว่าที่สำคัญก็คือจะต้องเป็นผู้ที่ประกอบอาชีพรถเข็นขายอาหารอยู่แล้ว คือเหมือนกับอาชีพเขาได้รับความเสียหายไป ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเขาได้รถไปเนี่ยเขาก็มีพื้นที่แล้วก็มีรถเข็นที่คอยสนับสนุนเขาเอาไปขายได้เลยอะค่ะ
ค่ะ
ก็ในรถเข็นนะคะก็ประกอบด้วยป้ายร้านอาหาร ป้ายเมนูอาหาร แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ของบริษัทนะคะที่จะมอบให้เอ่อหมวกทำอาหารนะคะ แล้วก็มีผ้ากันเปื้อน เรียกว่าเอาไปปุ๊บเนี่ยไปดัดแปลงนิดหน่อยก็เข็นไปขายได้เลยค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณวรัญญาวิญญารัตน์เป็นอย่างสูงค่ะ ที่ให้เกียรติกับทางรายการเช้านี้ที่ช่อง ห้า ของเราขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดย ซอสหอยนางรมตราภูเขาทอง
แม้น้ำจะทำลายหลายสิ่งในชีวิตไป แต่ยังไม่ทำลายน้ำใจที่คนไทยมีต่อกันนะคะ
สบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่องห้า